เอาสุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคน อยู่ไกลอยู่ไกล มื้อนี้สังไลก็ได้มีโอกาสเนาะ บ่มีงานก็เลยมาแวะมามาเกลือไก่ เป็นซุ่มเล็กๆ <laughs> พาพี่พาน้องมาเบิ่งไก่ของสังไลเนาะ อันนี้ เป็นลูกของเจ้าตะวันสายสิตีวันเสาร์ อันนี้เป็นไก่แม่ของสังไลเนาะ โอ้ยแนวแลนซุ่มกะ เป็น เป็นแม่ของสังไลเป็นพม่า อันนี้เป็นของยายของยายติเพิ่น อันนี้ก็เป็นกล่องเป็นไก่ของสังไลไม้ไว้ตัวหนึ่ง <laughs> จักมือสิร้อยจับมืออยู่ มาเกลือหัวอาหารนำกันเลยพ่อพี่น้อง ไก่สังไลก็ลายได้เลี้ยงเลี้ยงไว้ลาย ไก่น้อยๆ ไก่มันก็น้อย นี่ไก่ประมาณจักเดือน
นี่วะเดินไปเดินเพิ่ง
ไก่เดือนครึ่งเนาะ ไก่เดือนครึ่ง
เนี่ยอาหาร แซมพวกไหนครับผักพร้อมข้าวเหนียวพร้อม
อันนี้หรือว่าเป็นอาหารธรรมชาติ
ทั้งผักทั้งข้าวเหนียวทั้งห้ำ
<laughs> ซา มีถือว่าเป็นอาหารคนกับร่วมมิตรอันนี้เป็นอาหารไก่กับร่วมร่วมมิตรมีทั้งห้ำมีทั้งผัก มีทั้งข้าวเหนียว
อ่า
ถือว่า มันเนื้อที่มันแคบเนาะก็มีอยู่หญ้ามีหญ้าอยู่ มีหญ้า อันนี้เป็นไก่น้อย อันนี้สิเป็นเจ้าตะวันสายเนาะ นี่สิเป็นไก่ของสังไลเนาะไปแล้ววะ มีเจ้าขาวลาสั้นบวกกับแม่มุน ใส่แม่มุนนั่น ตัวนี้สิเป็นเวียดเนาะสายเวียดสายงอน สายเวียดสายงอนตัวนี้ของไผ อันนี้จะเป็นไก่ของยายน้อยเพิ่น ยายน้อยไก่ตีสวรรค์หลายคู่หลายคนคือสิฮู้เนาะยายน้อยไก่ตีสวรรค์เพิ่น หลายหลายหลาย อันนี้ไก่ สังไลพา พี่พาน้องมาเบิ่งไก่ ของสังไล มีหลายโต พูนก็แม่นปล่อยขังกินหญ้า พูนอยู่ไกลๆขังอยู่ กำลังกินหญ้าอยู่
พวกไก่หนุ่มนั่นแหละ
พวกไก่นมนี่ หากะคัดเนาะ
รออยู่
รออยู่ อันนี้ก็สิเป็น อันนี้ก็แม่เนาะของสังไล เป็นเจ้าเขียวหรือว่า ไปได้มานะยามยำยาไอจอนของเพิ่น ก็เลยมาซ้ำใส่แม่นี่ เป็นแม่หัวสาวเนาะ ไก่ผู้ตัวนี้ก็ เป็นไก่หนุ่มคือกัน แต่รอ รอปีกอยู่ ว่าเสียมาเลี้ยงใหม่อยู่ คือว่าหลายหลายเพิ่นเฮ็ดเป็นหลอกเป็นหลอกเป็นหลอกไว้ หลายไก่น้อยหลาย
เดี๋ยวหน่อยของ น้อยที่สวรรค์เด้นี่นะ เขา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 
อันนี้ก็เป็นของไก่ย่างไอ้น้อยไก่ตีสวรรค์ของเพิ่นเนาะ เพราะว่าเพิ่นเอามาฝาก เลี้ยงตั้งแต่ยังน้อยเพิ่นแหละ อันนี้ สามตัวนี่จักไปไสเลย ที่เป็นของช่างไร่ตัวนึง <laughs> กำลังแล่นมาเลือกไว้แต่ยังน้อยๆคือว่ามักใหญ่หนึ่งพ่อแม่พี่น้อง บัดใหญ่ขึ้นมาแล้วน้อยกว่าของเพิ่นอีก หรือว่ามันหยอดบ่
หัวหางไง
จักสิเป็นอะไร ฝากติดตามผลงานเนี่ยเด้อกำลังเพาะไก่ เพราะว่าเป็นมือใหม่เนาะยังบ่ประสบความสำเร็จเท่าใดเพราะว่า ในด้าน การไก่ก็มักว่าซั่นซะ มักไก่ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แหน่ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ ผู้เพาะและก็ผู้พัฒนาเนาะ ผู้เกลือไก่ก็แต่งตัวบ่สุภาพหน่อยนึงเพราะว่า เนื่องจากไปสักลายมาคือกัน <laughs> อยากเจ็บหน่อยหนึ่งก่อน <laughs> เพิ่นเลยบ่อยากโซ่โต นี่แหละบรรยากาศไก่กับบ่หลายพี่น้องอันนี้ก็เป็นแม่ของเป็นไก่ของช่างไร่เอง ให้ลูกดกขนาดไก่แม่ตัวนี้ ที่จับเข้าใส่กับเจ้าขาว ให้ลูกล่อลูกใหญ่จังน้อยก่อนสิเอาสมกับเจ้าขาวนะ ถือว่าสมบูรณ์ขึ้นมาแล้วหน้าแดงขึ้นมาน้อยหนึ่ง ใกล้เลยแหละใกล้สิได้ใส่เจ้าขาวแล้ว เริ่มสมบูรณ์แล้ว ไก่แม่ตัวนี้จับเข่าเด้อมันเป็นหยังคือออกมา
มันอันนั้นไก่แม่ตัวอะไรเตะมันมันยาก
เออโอ้โหไก่แม่เดือยซ้ำมา
เออ มันยากหมูหรือเปล่าอยู่แต่ล้างสูบกินยังเลยหาคนครั้ง คนครั้งต่างหากตัวน่ะ ครั้งซ้ำของนอกต่างหากเอาจับซ้ำเอา
เออซ้ำใส่กับขาวเด้อ อย่าไปใส่ตัวอื่นเด้อ
มันยากหมู
เออเออเพราะว่า อยากได้ลูกเจ้าขาวแห้ง มันบ่ได้น้อย
เศร้าเดี๋ยวเศร้าไม่ใส่คลองนี่เดี๋ยวมันไก่แม่ช่วงนี้พม่าอะไรเตะมัน
มันบ่ได้น้อยนะไก่ขาวนี่
เออมันโอ้ยยังหับอยู่พกสองแม่เนี่ยให้ลูกมาลูกไงแล้วโหลน่ะ
อืม ไก่ถือว่าเป็นไก่ตามพื้นบ้านเนาะเลี้ยงไปนี่แหละจักสิเก่งหรือบ่เก่ง แต่ว่าใจมักซื่อๆไข่มุกเอ้ยมาแม่ พาไปเบิ่งไก่ของช่างไล นี่ก็เป็นไก่ของยาไอติเพิ่น อันนี้ไก่ของช่างไลเองตัวนี้ หังกินหญ้า ไก่ของช่างไลสิเป็นเซิงเนาะ แต่ว่าเป็นไก่เซิงสองปีกสองคอ อืมถือว่าเนื้อที่ก็กว้างอยู่ กว้างขวางหม้องปล่อยไก่เพิ่นก็มีต้น ไผ่แล้วก็ปลูกต้นไผ่เนาะ อันนี้สิเป็นไผ่หยังวะ น่าสิเป็นไผ่เลี้ยงน้องก็ฮ้องตามธรรมชาติ โอ้มีนี่นำ เพิ่นดึงเหี่ยวไผ่มาให้ไก่กิน อันสิเป็นลูกของช่างไลเนาะแต่ว่า มาขังแม่นนี่ มันปลูกไผ่ไว้หลาย โอ้ยไผ่ ไก่ก็บ่หลายดอก
เล็บกระดูกมานำ
หึ กินหัวอาหารกินหัวอาหารอัน หัวอาหารเป็ด
พวกใหญ่เด้มันได้ดูกมันอ่ะ
หัวอาหารเป็ดบ่ เฮ้อ
พวกใหญ่มันจะมันต้องได้กินน้ำหน่อยนึง
ไปเด้อไปเด้อเมื่อเด้อ
แล้วพวกน้อยจับขังกินต่างหากนะพวกน้อย
โอ้
พอจับนอนคอเลยมันกินอาหารต่างหาก พวกนี่เสือพวกไก่ใหญ่นี่มันได้ดูไปเลย ยังขาดพวกนี้แหละ พอได้ เดี๋ยวมันจะบ่ได้ลอย
หัวอาหารหยังน่ะ
นี่อาหารเป็ดอ่ะลองคอยพอเห็นเขาใส่หันได้เรื่องอยู่ ได้ลูกมาได้ดูดีอยู่
สอบเท่าใด
สอบหนึ่งซื้อบ่แสนหกสิบห้าพัน สอบหนึ่ง ได้ดูอยู่นะพอพอใส่อยู่ กี่ใส่หัวหารหมู
เพิ่นให้
หันหมูมันสิแพงกว่าหัวหารหมูหัวหารหมูนมนะแต่พอใส่หัวหารหมูนี่ก็มันก็ได้ดีคือกัน
อืม
ลองใส่เบิ่ง อ่ะลองเลี้ยงเบิ่งเด้ไก่เดือนไก่เดือนปลายหน่อยหนึ่งนี่มันยังบักใหญ่อยู่ ก็โอเคอยู่ผ่านอยู่ นี่นี่นี่ ต้องแบบนี้
เพิ่นให้กินหัวอาหารเป็ดพี่น้อง
สี่ศูนย์หนึ่งเนี่ย
ไก่เพิ่น สี่ศูนย์หนึ่งเพิ่นว่า
แมนพวกอันนี้พวกแรกเกิดเนี่ย
เออ
พวกแรกเกิดไปกินได้แล้วเนี่ย อีกประมาณสองเดือนแล้วให้ให้กินนี้มันมีอีกเบอร์ใหญ่กว่านี้บ่เนี่ย
เออ
พวกนี้พวกแรกเกิดมากินได้อยู่ มันเป็นเวทใหญ่อยู่แต่แม่มันต่อได้กินได้
เพราะว่าไก่สังไลก็มาปล่อยมันนี่หลายโตอันนี้ก็ไก่แม่ของเพิ่นยืมใส่กับขาวอยู่ ลูกมาจังแบ่งกันใส่ แต่ว่า <laughs> สิให้ลูกใหญ่ดอก เป็นหยังคือย่าน
ไก่ผูอะไรเตะมันเด้ เตะถูกก็แม่ไก่แม่ที่เลยผูกว่าลอยเตะทางหลังย่านหมูเลยมัน
ไก่ผู้ซุมนี้
เออ
เข้าไป
ลอยเตะทางหลังมันเลยย่านเลย ย่านหมูเลย
เบิ่งเสียวเข่า ใส่กับเจ้าขาวเนาะ เบิ่ง เจียว ใส่เจ้าขาว แม่มุนสิไข่แล้วแม่มุนหน้าแดงเลย
ไม่หมด
บ่ หมอนี่ไล่ซ้ำไก่ เนาะ
อ่า
สั่งมัน
ตัวตัวแม่ตัวแม่ดำนี่แม่เขียวนี่มันขี่กว่าไข่ไว้กว่า
ฮะ
มันสมบูรณ์กว่าใดแม่มุ่นเนี่ยมันบ่สมบูรณ์เขาเอาไปเขาซ้ำหลุดเขาปล่อยเลี้ยงธรรมชาติเลยเหรอนี่
บ่ บ่
มันหลุดจ่อย ตัวนี่ตัวเขียวนี่มันสำหรับมันจะไข่ก่อน
เออ อันนี้จะเป็นไก่ของช่างไลเนาะตัวนี้ ถือว่า ฝากติดตามผลงานหน่อย มันเป็นยัง นี่เป็นไก่ ปลาตัว ยังบ่ทันได้จับเบิ่งจักเทื่อเจ้าขาวจักเป็นจังได ตั้งแต่หัวฉีก โอ้ยอ้ามันบ่มีปีกไก่ตัวน่ะ
ฮะ
มันบ่มีปีกมันบินขึ้นคอนบ่ได้
ตัวไหนแหละ
แม่นั่นแหละแม่ดำน่ะ แม่ดำมันบ่มีปีก เอาเอาไว้คลิปหน้าสิให้พ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งใหม่เนาะ ว่า สิเอาไก่ไปปล่อยอยู่ไก่ของช่างไลนี่ก็หลายโตแต่ว่าบ่ทันได้จำแนกกัน แต่ว่ามาสมนี่ซื่อๆนะ กำลังพัฒนาฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แหน่เด้อพ่อแม่พี่น้องผู้ทุกคนก็